สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครอ่ะ เขาเป็นใครคนที่อยากบอกรักคุณแทบขาดใจ แต่ไม่กล้า แล้วเขาจะกล้าไหม เขาจะบอกรักคุณไหม เขาจะคิดอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ คนที่เขาอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้าในตอนนี้เวลานี้เขาเป็นใคร เขาเป็นใครอ่ะ ใบแรกมา คู่เสีย ดูความรักของคุณกับเขา เขารักคุณแต่คุณกับเขาอ่ะเป็นคู่เสียความทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งดื้อรั้นเชื่อมั่นในตัวเองเอาแต่ใจเหมือนเหมือนกันมีเป็นคู่เสียหรือคู่เสียเนี่ยหมายถึงคุณกับเขาเนี่ยเหมือนเหมือนไม่รักอ่ะเหมือนเขาไม่รักคุณ คุณไม่รักเขาแต่เขารักคุณ เป็นคู่เสีย พบเจอกันมีแต่อุปสรรคปัญหาคู่ที่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งถึงไม่ทะเลาะก็เป็นคู่ พบเจอกันแล้วมีแต่เรื่องราวมีแต่ปัญหา แต่เขารักคุณน่ะ แต่เป็นคู่เสียของคุณนำปัญหามาให้คุณทำให้คุณทุกข์วิตกกังวลเพราะเขาอืม ครอบครัว แต่เขาเป็นเหมือนต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น สดใสสวยงาม มีกันและกัน เป็นดูเขาต้องการน่ะ เขา เขาเหมือนวางแผนชีวิตครอบครัวความรักที่สดใสให้คุณน่ะ แล้วเขาต้องการความรักความเข้าใจจากคุณ ความรัก ครอบครัวที่อบอุ่นจริงใจ ชีวิตที่สดใสสวยงาม มีกันและกันฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปด้วยกันเขามุ่งมั่นตั้งใจน่ะ ต้องการปรารถนาครอบครัวที่อบอุ่น ปกป้อง เขาจะปกป้องดูแลคุ้มครองคุณอย่างดี ดูแลคุณเนี่ย ปกป้องคุณ ห่วงใยคุณ ความห่วงใย ความเข้าใจ แล้วเขาว่าคุณน่ะ ห่วงใยเขาเข้าใจเขา แต่เป็นความ เป็นใบแรกมาน่ะ คนที่เหมือนไม่รักคุณเลยอะ มีกันในวันที่ลำบาก เคยช่วยเหลือกัน ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาพบเจอเรื่องดีร้ายมาด้วยกัน มีอุปสรรคเขาก็จะอยู่เคียงข้างคุณเนี่ย มีกันในวันที่ลำบาก เพราะมีกันและกัน เป็นกำลังใจให้คุณ คุณเป็นกำลังใจให้เขา เขาว่าคุณ แล้วเขาคิดอย่างว่าคุณอะ หรือเขาต้องการคนที่เข้าใจเขา ว่าไม่ว่าจะพบเจออะไรก็จะไม่ทอดทิ้งกัน ต้องการคนที่ใช่ ที่จริงใจ ที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุขความอบอุ่น ความจริงใจ เขาว่าคุณอะเป็นคนที่ ที่ใช่ ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเขา ในวันที่ลำบากจะไม่ทิ้งกัน มีกันและกัน ในวันที่ลำบากไปด้วยกัน ล้อเลียน ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ แล้วเขาจะเป็นพลังงานที่เขา เหมือน เขาอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้า หรือเขาว่า ยังแคร์เรื่องอื่น ยังมีเรื่องอื่น ที่ต้องสนใจ ต้องรับผิดชอบ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขาทำอย่างไรกับคุณไว้ กำลังได้รับผลอย่างนั้น ทำอย่างไรกับคุณไว้ หรือคนที่ เหมือน เราจะเป็นอย่างไรอะ หลงรักตัวเอง ดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่สนใจคุณ ไม่สนใจใคร แต่ตอนนี้เขา เขารู้แล้ว เขารักคุณ เนี่ย เขากำลังพูดคุยกับตัวเขาเอง เขารักคุณ อยากบอกรักคุณ แต่เขายังไม่กล้า เขาเคยทำกับคุณไว้ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ทำร้ายคุณ บางคนบางท่านก็ทำร้ายคุณ ให้คุณเจ็บ ทำอย่างไรเขากำลังได้รับผลอย่างนั้น บางคนบางท่านเขาก็หวังดีกับคุณ แต่ แต่เหมือนหวังดีอะ แต่เป็นความรักที่ เพราะเป็นคู่เสียอะ คู่ที่มีอุปสรรคปัญหาพบเจอกัน เรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังได้ มีอุปสรรคขัดขวาง เขารู้ใจเขาแล้ว เขาอยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่นไปกับคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง คุณรู้ใจเขา เข้าใจเขา ปกป้องคอยห่วงใยเขา ช่วยเหลือเขาอะ เหมือนเขาคิดว่าที่ผ่านมาคุณดีพร้อมทุกอย่าง เขารักคุณ คุณคือคนที่จะอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป ไม่ทิ้งเขา อยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้าแล้ว ทำกับคุณไว้ หรือเขาทำดีกับคุณแต่เขาก็ไม่กล้า รอ รอผลลัพธ์ รอคำตอบ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมก่อน เขาถึงจะกล้า แต่ตอนนี้ยัง ยังไม่กล้า เขาจะปกป้องคุ้มครองคุณเนี่ย รอเวลาที่ ที่จะดูแลคุณปกป้อง มุ่งมั่นตั้งใจมีคุณ ทีเดียวไม่พอ รักคุณมาก อยากอยู่เคียงข้างคุณ อยากกอดคุณให้คุณกอดเขา คุณอยู่ในหัวใจเขา เขาว่าคุณคือคนที่ ที่ดีอะ ที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาอะ ไม่ทอดทิ้งเขา แล้วเขาก็จะไม่ทอดทิ้งคุณ เขารักคุณ มีเคมีต่อกัน รู้สึกดีๆ แล้วเป็นคนที่คุณก็รักเขา รู้สึกดีๆกับเขา แต่ยังมีเรื่องที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบ ยังมีเรื่องที่กีดขวางขวางกั้นอยู่ในตอนนี้ เขารักคุณ คุณก็รักเขา หรือเป็นคนที่เคยทำร้ายคุณ แต่คุณก็ดีกับเขา ห่วงใยเขา แล้วเขารู้ รู้ใจเขาแล้ว เนี่ย เขารักคุณ แต่เขายังไม่ ยังไม่กล้าบอก ลำพัง อยู่ลำพัง หรืออยู่ไกล อยู่ห่าง อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล เขากำลังใช้ความคิด จะยืน จะเดิน จะนั่ง จะนอนเนี่ย รักคุณ อยากบอกรักคุณ แต่ยังไม่กล้า อยากพูด อยากบอก อยากโทรหา นี่ก็มองโทรศัพท์ อยากพูด อยากคุยกับคุณอะ แต่ก็ยังไม่กล้า พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา ไม่ยอมแพ้ แต่เขาจะบอกคุณให้ได้ รอก่อน รอผลลัพธ์ เขายังรอ กำลังพูดคุยกับตัวเขา กำลังแก้ไขปัญหาเรื่องราวของเขา เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ควรจะพูดอย่างไร จะทำอย่างไร ยังรอ เพราะณตอนนี้ยังเป็นคู่เสีย เหมือนถ้าเขาบอกไป ก็จะมีอุปสรรคปัญหา แล้วเขาทำอย่างไรได้อย่างนั้นอยู่ ยังเจ็บ ยัง มีอุปสรรคปัญหา หรือคนที่เขาทำให้คุณเจ็บน่ะ เขาอยากบอกรักคุณ แต่ตอนนี้เขายังไม่กล้า เพราะเขากลัวคุณจะไม่รักเขา กลัวอุปสรรคปัญหาต้องรอคอย แล้วคนที่เขาหวังดีกับคุณ แต่เขาก็ยังไม่กล้า แล้วเขายังมีอุปสรรคปัญหาเรื่องของเขาอยู่ เขา เขาว่าเขาถ้าบอกคุณตอนนี้ เขาก็จะมีปัญหามาให้คุณ เขารอ พลังงานหลากหลายรูปแบบ แต่เขารักคุณ รอ รอก่อน รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม แล้วเรามาดูว่า ความคิดเขาคิดอย่างไร เขาจะทำอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับความรักนี้ คิดอย่างไรกับคุณอีก จะทำอย่างไร เรามาดูความรู้สึกนึกคิดของเขา ตัวเขาเอง เนี่ย ยังมีข้อจำกัด ยังทำอะไรไม่ได้ อยากบอกรักคุณยังไม่กล้า ยังไม่แน่ใจ ยังไม่มั่นใจ ยังทำอะไรไม่ได้ หรือเรื่องราวของเขาเองยังมีปัญหา ขวางกั้นกีดขวางเขาอยู่อะ ถ้าบอกไปตอนนี้จะนำปัญหามาให้คุณ ยังมีอุปสรรคปัญหา ยัง ยังต้องรอ แล้วเขาคิดอย่างไร น้ำผึ้งและยาพิษเนี่ย ทั้งทุกข์และสุขในเวลาเดียวกัน รักคุณ แต่เขาถ้า ถ้าบอกตอนนี้เนี่ย เหมือนจะนำปัญหามาให้คุณน่ะ ทั้งสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกัน มีทั้งน้ำผึ้งและยาพิษ ปัญหามากมาย เนี่ย อยากให้สนใจ เขาแอบส่องแอบมองคุณนะ ตอนนี้เขาอยากเป็นคนสำคัญของคุณ อยากบอกรักคุณ ส่องมองคุณอยู่ ให้คุณสนใจเขาด้วย มองเขาด้วย เขายังไม่กล้า เพราะยังมีข้อจำกัด บาป คิดถึงบาปทั้งปวงที่เคยทำร้ายคุณหรือเคยทำร้ายคนอื่น อุปสรรคปัญหา เนี่ย เขายังมีเรื่องที่ต้องแก้ไข แล้วอย่างไรสรุป บ้านทรายทอง แต่เขารักคุณนะ รักที่ยิ่งใหญ่ พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา มากมาย เพื่อความรักความมั่นคงอ่ะ บ้านทรายทองอ่ะ กว่าจะสมหวัง แต่ก็จะสมหวัง แต่มีอุปสรรคมากมาย เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ ปอกลอก ตอนนี้ กลัวความผิดหวังความเสียใจ แล้วเขาคิดอย่างไร คิดอย่างไรอีก วนกลับมา หัวใจเขาไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่รอด กลับมาหาคุณ รักคุณ จะเอาชนะใจคุณให้ได้ เป็นที่หนึ่ง ไม่ยอมแพ้ ให้คุณร่วมมือกับเขา สร้างครอบครัวที่อบอุ่น เขามองคุณอยู่ สนใจเขาด้วยนะ มือของพ่อแม่ลูก เขารักคุณ เยียวยาหัวใจ เขากำลังเยียวยาหัวใจเขาเอง แล้วเขาอยากให้คุณดูแลหัวใจเขาด้วยนะ อยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้านะ ตอนนี้กำลังดูแลหัวใจ กำลังแก้ไขปัญหา ยังมีอุปสรรคอะ แล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดขึ้นกับเขา แต่เขาจะบอกคุณ แต่ตอนนี้ยังรอก่อนนะ ใจอ่อนใจละลายแล้ว อยากบอกรักคุณมาก อยากให้คุณใจอ่อนรักเขาด้วย เขาจะบอก เขาจะบอกคุณให้ได้ แต่ แต่ยัง ร่มโพธิ์ร่มไทร เขาจะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้คุณ ให้คุณมีความสุขความอบอุ่นรักที่มั่นคงอ่ะ เป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นที่พึ่งพาให้คุณได้ หลง เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ ในสายตาเขามีแต่คุณ เนี่ย ตอนนี้เขารักคุณ แต่ตอนนี้ยังเป็นคู่เสีย หรือมีปัญหายังบอกไม่ได้อ่ะ เขาอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้า แต่เขาจะบอก แล้วเรามาดูว่าความรักเขา เขาคิดอย่างไรกับคุณ เพราะเขารักคุณ จะบอกรักคุณ แต่เขาไม่กล้า ตอนนี้เขารักคุณมาก ยังรอ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม แต่เขาจะมาปกป้องคุ้มครองคุณ ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ ต้องทำ ต้องรับผิดชอบอยู่ในตอนนี้ ตัวเขาเอง ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไข เพื่อให้ความรักสมหวังมั่นคง เขาทำอย่างไรกำลังได้รับผลอย่างนั้น เรามาดูความรักของคุณก่อน เพราะเขารักคุณมาก อยากบอกรักคุณแต่เขาไม่กล้า แล้วคุณเป็นอย่างไรความรักของคุณ คุณจะรักเขาไหม คิดอย่างไร คุณจะทำอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ พระแม่อุมา คุณมีเสน่ห์ ดูหล่อดูสวย มีเสน่ห์ ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจเรื่องความรัก หัวใจคุณเก่งแกร่งมั่นคง ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เพราะคุณมีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง หัวใจคุณเอง พัฒนาปรับปรุงตัวคุณ พระแม่นางกวัก มีคนที่เรียกหาคุณ อยากบอกรักคุณเนี่ย พระ พระแม่นางกวัก นำรักที่ดีมาให้คุณ หรือคุณเองก็มีคนที่คุณ คุณเลือก คุณรัก คุณด้วย ด้วยตัวคุณเองอะ ในเรื่องความรักอะ อยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ เพราะคุณเป็นพระแม่นางกวัก ว่าจะเลือกใครเข้ามา จะดีจะร้ายอยู่ที่คุณ แต่คุณอาศัยความมั่นใจ มั่นคง ว่าจะรักใคร ตัดสินใจเลือกใคร ที่คุณ สองใบ ไม่เอา ล่วงมาสองใบ แล้วมีคนที่มอบความรักที่ดีให้คุณอะ ดูคุณมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ หยิบยื่นรักดีๆให้ ได้รับของขวัญของฝากความรัก ไม่งั้นก็เป็นทรัพย์สินเงินทองข้าวของ พระวิษณุกรรม สร้างบ้านสร้างครอบครัวที่อบอุ่นความมั่นคงเนี่ย จะได้สร้างบ้าน พระวิษณุกรรม ความรักที่ ที่ดีอ่ะ เป็นการสร้าง สร้างเนื้อสร้างตัว รักที่มั่นคง หรือการยอมรัก ยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ ให้คนรัก ได้เห็น แล้วมาพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขารักคุณ พระเกศมงคล ความรักอยู่ที่คุณนะ ที่จะเลือกที่จะ จะตัดสินใจอ่ะ เพราะเป็นแรกมา คุณก็มีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง ที่จะเลือกตัดสินใจในเรื่องความรัก ความมั่นคงอันนี้ก็คุณ แล้วก็สร้างบ้านสร้างเนื้อสร้างตัว ต้องเป็นคนที่เหมือนมาดู มาดูแลคุณได้ ยอมพิ เหมือนจะมีคนที่มาพิสูจน์น่ะ ให้คุณรู้ให้คุณเห็นว่าเขารักคุณ น่ะ ต้องพิสูจน์ให้คุณเห็นด้วย ว่ารักจริง แล้วเขารักคุณ แต่ยังไม่กล้า แล้วคุณเป็นพลังงาน แล้วยังไงอีก อืม พระอสุรินราหู ความรักของคุณ เหมือนคุณต้องใช้เหตุผลในเรื่องความรักอะ ความคิดความรู้สึกตัวคุณเองว่าความรักต้องมีพร้อมฐานะหน้าตาทางสังคมต้องเพียบพร้อมต้องเหมาะสม อยู่ด้วยกันคนรอบข้างคุณอะยอมรับเขาได้ และคนรอบข้างเขาต้องยอมรับคุณ รักที่ใช้เหตุผล หรือมอง มองอีกด้านความรักของคุณอะ คุณเหมือนยังแคร์ยังสนใจเรื่องอื่นคนอื่นคนรอบข้าง พ่อแม่ญาติพี่น้อง ต้องเห็นดีเห็นชอบด้วย หรือคุณอยู่ในข้อจำกัดของสถานการณ์ชีวิตที่คุณอยู่อะ ต้องดีต้องเพียบพร้อมต้องเหมาะสมสำหรับคุณที่จะมาเป็นคนรักคุณ คนรอบข้างต้องเห็นชอบเห็นดีด้วย หรือคุณตัวคุณเองอะ จำกัดอิสรภาพมีข้อจำกัดของคุณเอง หรือคุณอะทางครอบครัวคุณมีขอบเขตให้ในเรื่องความรักของคุณ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร เนี่ยมีคนรักคุณเรียกหาความรักที่แตกต่างที่ไกลที่ห่างหรือที่นิ่ง หรือคุณนิ่งเขานิ่งอะความนิ่ง ท้าววิรุฬหกก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจใบนี้ก็อยู่ที่คุณคุณเป็นหลักคุณคิดจะเลือกจะตัดสินใจจะรักใคร หรือความรักที่คุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่คุณด้วยคุณมุ่งมั่นตั้งใจเอาชนะอุปสรรคปัญหาอดทนรอคอยความสำเร็จสมหวังดังที่คุณคิดคุณหวังคุณปรารถนาได้หรือคุณมีคนที่คุณรอ เขาอยู่แล้วก็จะสมหวังได้นะ เป็นพลังงานที่สมหวัง พระทักษะมีเรื่องที่ต้องแก้ไข หรือคุณอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง คุณจะเจอคู่ที่มีฐานะ ทัศนคติวิถีชีวิตที่ดีที่ดูแลเอาใจใส่คุณปกป้องคุ้มครองคุณแต่ต้องใช้เวลา หรือบางคนบางท่านคุณเลยวัยทำงานไปแล้ว คุณจะพบจะสมหวัง หรือถ้าคุณอยู่ในช่วงวัยรุ่นต้องอดทนต้องรอคอย ต้อง เหมือนรอให้แน่ใจให้มั่นใจอ่ะเพราะอยู่ที่คุณเลือกด้วย ด้วยด้วยด้วยคุณยังเลือกยังตัดสินใจไม่ได้ต้องใช้เวลาเพราะพระแม่นางกวักอ่ะคุณต้องอาศัยความมั่นใจมั่นคงเพราะคุณต้องการความรักความมั่นคงด้วยความซื่อสัตย์ความจริงใจ แล้วคนรอบข้างด้วยฐานะทุกอย่างต้องเหมาะสมต้องดีพร้อมกับคุณ คนรอบข้างเห็นชอบด้วย จะสมหวัง นะสร้างบ้านสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงแล้วคุณจริงจังกับความรักสร้าง จะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องดีๆ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขสามหมายเลขยี่สิบเก้าหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขเก้าหมายเลขแปดหมายเลขแปดซ้ำหมายเลขสามสิบสี่หมายเลขเจ็ดหรือไม่ก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดปีมะแม หรือไม่ก็เกิดปีขาน มีคนที่เขาอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้า เพราะเขาไม่กล้าเนี่ยคุณเป็นคนที่เก่งมุ่งมั่น ยังต้องรอเวลาหรืออยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ว่าเขากลัวอีกอย่างเขากลัวคุณไม่รักเขา แต่เขาจะกล้า แต่ความรักคุณอะอยู่ที่คุณตัดสินใจเรามาดูความรักเขา เขาคิดอย่างไร จะทำอย่างไรอีก ความรักอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจหรือคุณมีคนที่คุณเลือกหรือคอยคอยเรียกหา เรียกหาเขารอคอยเขาหรือคนที่คุณหวังปรารถนาไว้นี่แหละ แต่ก็อยู่ที่คุณ เพราะพลังงานเนี่ยยังมีพระอสุรินราหู ความมืด ความเศร้า ความเสียใจ ความรักที่ใช้เวลา ความรักที่อยู่ที่คุณ ยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาที่เลือกตัดสินใจให้รอบคอบ ใช้เหตุผล อีกอย่างไพ่เหมือนเตือนว่าในในความรักด้วยตัวคุณอะเพราะคุณมีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง เก่งแกร่ง แต่ต้องตัดสินใจทำอะไรอะต้องรอบคอบ ระวังความใจร้อน ตัดสินใจที่รวดเร็ว ต้องมีการวางแผนคิดให้รอบคอบ แต่ไม่ว่าอย่างไร เพราะใบนี้พูดถึงคุณจะสร้างบ้านสร้างครอบครัวที่อบอุ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองที่คุณเลือกรักที่ต้องใช้เหตุผลความเหมาะสมอยู่ในศีลธรรมอันดีอะตามหลักพระพุทธศาสนาจะสมหวังความรักเขา ใบนี้อยากล่วงมา ท้าววิรูปักษ์เนี่ยกำลังคิดตึกตองไขควรค้นหาทางออกนิ่งพินิจพิจารณาดูมีปัญหารอบตัวเขา รอบข้างเขา ต้องอาศัยความมั่นใจมั่นคงหรือต้องนิ่งพินิจพิจารณารอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมก่อน ที่จะทำอะไรลงไปต้องมีการวางแผนให้ดีก่อน เพราะคู่กับไพ่คุณอะคุณก็มีความมีพลังอำนาจในตัวเองอะเก่งแกร่งกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงก้าวไปข้างหน้าไม่ยอมแพ้อะแอบส่องแอบมองคุณ แอบรักคุณ รักที่ต้องใช้เวลาช้าๆ เพื่อความมั่นคง หรือเขามีภาระหน้าที่ต้องทำต้องรับผิดชอบเนี่ยเพราะพระโคนนทิต้องอดทนแล้วเขาจึงจะสมหวัง ตอนนี้ได้แต่ส่องแต่มองคุณรักคุณ แต่ก็ยังเขาเชื่อมั่นในความรักที่อยู่ในที่ที่ให้กันด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ ถึงแม้จะอยู่ไกลอยู่ห่าง ถึงแม้จะยังไม่สมหวังอะมอบความรักที่จริงใจให้ แล้วเขาว่าคุณอะเป็นคนที่จริงใจมอบความรักที่ดีให้เขา เมขลารามสูรเนี่ยความรักเขาต้องมีเรื่องที่ต้องฝ่าฟัน เอาชนะอุปสรรคปัญหาต้องเอาชนะใจคุณหรือแข่งกับคนอื่นเพื่อเอาชนะใจคุณน่ะต้องมีการแข่งขัน มีเรื่องราวหรือไม่ก็มีเรื่องราวให้มาแก้ไขอ่ะเผชิญแบบกระทันหันอยู่ตลอดเวลา แต่เขาด้วยความสุขุมรอบคอบน่ะเพราะเขาอดทนนี่เขาก็นิ่ง รู้จังหวะเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมที่จะพูดจะบอกคุณ เพื่อความรักมั่นคงในอนาคตเนี่ยก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้นะรักคุณมาก กามเทพ จากเริ่มต้นใหม่ชีวิตเขาหัวใจเขาเป็นสีชมพู คุณคือคนในฝันที่เขาหวังปรารถนาที่จะสร้างครอบครัวชีวิต ไปกับคุณให้คุณมาสร้างชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับเขาเนี่ย พระกามเทพอยู่ในห้วงแห่งความรัก แต่ความรักคุณใช้เหตุผล เพราะวันนี้พูดถึงพระเกศมงคล แล้วอยู่ที่คุณเลือกตัดสินใจ อืม เหมือนกัน พระอสุรินราหู รักที่ยังมืดยังมีอุปสรรคขวางหนาม กีดขวางที่ผิดหวังเสียใจเศร้าอ่ะ ต้องใช้ความรอบคอบ แก้ไขอุปสรรคปัญหานี้ ความรักนี้ แล้วเขาจะกล้า แล้วพิสูจน์ความรักให้คุณเห็นให้คุณรู้ เนี่ย พระเกศมงคล ต้องใช้เหตุผลความถูกต้องเป็นธรรม คุณธรรมนำทาง เทพเสาร์ เขาพร้อมนะ พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหา พร้อมที่จะต่อสู้แข่งขันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดูเขามีความหวาดระแวงระแวดระวังภัยอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นน่ะ แต่ด้วยความสุขุมรอบคอบที่มีในตัวเขาที่มีอยู่เนี่ย เอาชนะอุปสรรคปัญหาไปได้ ต้องใจเย็นๆ ใจร้อนวู่วามบุ่มบ่ามไม่ได้ แล้วเขาจะมานั่งเสียใจในภายหลัง เพราะตอนนี้เขารักคุณมากแต่ยังไม่กล้า เพราะว่าบางคนบางแล้วแต่ละคนละท่าน คุณกับเขา เขาอาจจะทำร้ายคุณ ทำให้คุณเจ็บผิดหวังเสียใจ แล้วถ้าบอกตอนนี้จะมีแต่ปัญหา ต้องรอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมก่อน หรือเรื่องราวของเขาเองก่อนอะ ถ้าบอกคุณไปแล้วนะ ตอนนี้ก็จะไม่สมหวังอะ ต้องมีเรื่องที่เข้ามาแก้ไขก่อน แต่แล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดขึ้น แต่เขาจะรัก นำรักที่ดีมาให้คุณ ใต้สำรับเขาก็เป็นพระพายอะ คาดหวังกับความรักไว้สูงและเพิ่มสมบูรณ์แบบ รอคอยเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม เพราะตอนนี้ยังเป็นพระพายลม แล้วเขาก็วุ่นวายใจ แล้วมีเรื่องราวมาให้แก้ไขอะ พยายามซ้ำ แต่เขาพร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา อันนี้เขาก็คิดเรื่องความรักต้องรอบคอบ แต่เขาจะบอกรักคุณ แต่ตอนนี้ยังไม่กล้า หรือไม่กล้าแล้วก็ยังบอกไม่ได้ แต่เขารักมาก กามเทพขึ้นมา แล้วก็ต้องอดทน แล้วก็ใช้เวลาพินิจพิจารณา เขาคุณอะอยู่ในหัวใจเขา เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขหก หมายเลขสอง หมายเลขยี่สิบเจ็ด หมายเลขยี่สิบหก หมายเลขแปด หมายเลขเก้า หมายเลขห้า หมายเลขเจ็ด หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดปีฉลู หรือไม่ก็เกิดปีมะเส็ง เขารักคุณ นี่ก็รัก เนี่ย นี่ก็เรียกหา แล้วก็อยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ นำรักที่ดีมาให้คุณนะ เขาเป็นคนที่เขารู้ เขาเข้าใจแล้ว รักคุณ เขาจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ชีวิตที่สดใสสวยงาม แล้วเรามาดูว่า ความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร มีคนที่เขาอยากบอกรักคุณ แต่เขาไม่กล้า รัก คุณอยู่ในหัวใจเขา ความรักของคุณบอกว่า พลังแห่งความรักเปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน เนี่ยพลังแห่งความรักคุณรักเขา เขารักคุณ ดึงดูดเข้ามา เปิดกว้าง พร้อมที่จะรับสิ่งที่โชคชะตากำหนดไว้สำหรับคุณให้คุณเปิดหัวใจยอมรับ ความรักเข้ามาแล้ว โชคชะตากำหนดไว้ให้คุณแล้ว มีคนที่เขารักคุณ คุณก็รักเขา เพราะมีพลังมีแรงดึงดูดน่ะ เหมือนแม่เหล็กดึงดูดพลังแห่งความรักของคุณและเขา เพราะเขารักคุณด้วยพลังความดีของคุณ ความรักของคุณ แล้วกามเทพบอกคุณว่าอย่างไร กามเทพช่วยบอกที เป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร หรือเกิดอะไรขึ้น กามเทพบอกว่า ความกตัญญู กตัญญูต่อหัวใจคุณ ก็ต่อความรักเนี่ย คุณต้องรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่คุณมีอยู่แล้วในชีวิตของคุณในตอนนี้ เพื่อดึงดูด ความรักที่ดีเพิ่มมากขึ้น กตัญญูต่อหัวใจคุณ กตัญญู เนื้อเหมือนความรักที่ใช้เหตุผล รักที่ดีที่ถูกต้องเหมาะสมน่ะ คุณธรรมอะ แล้วใต้สำรับบอกว่าอย่างไร ระยะทาง ระยะห่าง การแยก การไกล การห่าง คุณที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี้ย ช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณเติบโตขึ้น ความไกล ความห่าง อุปสรรคปัญหา ความไม่เข้าใจ มีปัญหาเนี่ย เพราะจะเป็น เหมือนที่คุณกำลังเผชิญเนี่ย ช่วยให้ความรักของคุณเติบโต ก้าวหน้า รักที่มั่นคงและทำให้รู้ให้เข้าใจ ถึงซึ่งความรักที่ที่ดีต่อกัน ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ